สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คิตตี้พนารายเอี่ยมสะอาดค่ะ
มาร์ทอมรเทพโพธิรักษ์ครับ
ตองยาดาชัยชนะกิจค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
SBAC EXCELLENT รายการที่จะพาทุกท่านเข้าสู่ความยอดเยี่ยม
และเยี่ยมยอดของพวกเราชาว SBAC กรุงเทพมหานครค่ะ และรายการของเราเป็นรายการอาชีวะแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งออกอากาศทุกวันศุกร์ค่ะ
ค่ะ ผ่านทางช่อง YouTube ของช่อง Channel ที่มีชื่อว่า SBAC Bangkok TV นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะทางวิทยาลัยของเรามีกิจกรรมมาอัปเดตเยอะแยะมากมายเลย
จริงๆเหรอคะพี่คิตตี้
ใช่แต่ตอนนี้ที่กำลังมาดังมากๆ ก็คืองานอะไรคะพี่มาร์ท
Open House 2016 ครับผม
ใช่ค่ะบอกเลยนะคะ ว่างานนี้ไปแอบดูมางานเขาอลังการมาก
ใช่ อืม
แบบโอ้โหแบบแต่ละคนนะคะ เตรียมตัวแล้วก็มีน้องๆจากหลากหลายโรงเรียนมาที่วิทยาลัยของเราเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
อืม อืม
งั้นเราจะรออะไรกันอยู่ล่ะคะ
ไปพบกันช่วง SBAC on Tour
On Tour
โอ้ย
ท่านเป็นใครหรือ
อ้วชื่อว่ากีกี้จีจิเราลือล่ะ
ดิฉันแก้วมณีมาจากกรุงสุโขทัยเจ้าค่ะ
อู้มานี่
แล้วท่านมาจากไหนคะ
มาจากปากเกร็ดท่าน้ำนนท์เออ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อเออลืออันนู้นอะไรน่ะอ้วมองไม่ค่อยเห็นเลยเออ
ไปดูใกล้ๆ อ๋อ นั่น SBAC Open House งาน SBAC Open House
อ๋อ
ที่มีชื่อว่า SBAC Open House 2016 2016
อ๋อที่ตีมมีชื่อว่า SBAC 4.0 Adventure ใช่ไหม
แล้ววันนี้เราจะไปสัมภาษณ์น้องๆในงานว่าน้องเนี่ยมีความรู้สึกไงบ้างเกี่ยวกับงานในวันนี้นะคะ
อ๋อ อ่า
ในช่วง
SBAC on Tour
ไปกันเลยมะ
ไปกันเลยไหมไป
So what you say when you gonna let me know if you give a damn about me? 'Cause you got my hands tied in my defense. I always fall for confidence. Your compliments look good on me. 'Cause nobody knows it better than the girl in the
สวัสดีค่ะ พบกันในช่วง SBAC on Tour นะคะ วันนี้เนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมดัตมาอยู่คนเดียวนะคะ ว่ากิกกี้ไปไหน ก็วันนี้นะคะกิกกี้เนี่ยเขาติดภารกิจนะคะ ไปทำกิจกรรมในบูธของเขานะคะ ก็เลยไม่สามารถมาได้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะเขาก็ไปสู่สุคติแล้ว แต่วันนี้เนี่ยดัตเองเนี่ยมี แขกรับเชิญสุดพิเศษก็คือพิธีกรไม่ใช่พิธีกรสิเขาเป็นช่างแต่งหน้าในรายการเนี่ยเขาเนี่ยมีความสามารถแล้วเขาก็เป็นคนที่สวยมากสวยมาก คนหนึ่งเลยในโรงเรียนนะคะนั้นเราไปเจอเลยดีกว่า ขอเชิญน้องกันกันเลยค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกันกันนะคะ เป็น Make Up Costume ของรายการ SBAC Excellent ค่ะ วันนี้ก็ได้มาเป็นพิธีกรรับเชิญของ SBAC on Tour ด้วยแทนกิกกี้ค่ะวันนี้
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปสัมภาษณ์น้องๆนะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกในงานนะคะ ว่าน้องๆเนี่ยได้มาเยี่ยมในวิทยาลัยของเราเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ใช่แล้วค่ะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยนะคะ ไปเลย
ไปไปไป
ขอนั่งด้วยได้ปะ ขอนั่ง มาจากโรงเรียนอะไรกันคะ
มัธยมสังคีตวิทยา
อะไรนะ
มัธยมสังคีตวิทยา
ดังเวอร์อ่ะไหนตัวแทนบอกความในใจหน่อยสองคนเนี่ยยืนวันนี้มาวิทยาลัยของพี่เนี่ยมีความรู้สึกไงบ้างเกี่ยวกับงานในวันนี้อ่ะคนแรก
ก็ดีใจค่ะ รุ่นพี่เขาต้อนรับเป็นกันเองมากเลยค่ะ ก็ดูแลดีมากเลย
พี่สวยไหม
หนูสวยกว่าค่ะ ชื่อหมอปางค่ะ ชอบค่ะ ผู้ชายเยอะดี
ที่มาโรงเรียนนี้เพราะผู้ชายใช่ไหม SBAC on Tour
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเมธครับ
มาจากโรงเรียนอะไรเอ่ย
มาจากโรงเรียนประชานุกูลขับสนิทอนุเคราะห์ครับ
วันนี้น้องเนี่ยมาวิทยาลัยของพี่เนี่ยมีความรู้สึกไงบ้างเกี่ยวกับงานในวันนี้
ก็ดีนะครับผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีอย่างหนึ่งเลยครับ ที่ทำให้เด็กรู้ว่าเราจะมาที่นี่เราต่อสาขาไหนดีเป็นทางเลือก อีกทางที่ดีครับ
แล้วน้องมาโรงวิทยาลัยของเราเนี่ยสนใจสาขาไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
คอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
เพราะอะไรอ่ะ
ผมแบบเป็นคนชอบดูการ์ตูนแล้วก็ถ้าเราได้เรียนก็
ใช่ไหม
อาจจะได้เป็นเหมือนกับสิ่งที่เราชอบได้ครับ
SBAC on Tour น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อพีมค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไร
เพชรราวุธวิทยาค่ะ
วันนี้เนี่ยมาวิทยาลัยของพี่มีความรู้สึกไงบ้างเกี่ยวกับงานในวันนี้
สนุกค่ะ ก็ได้เจอคนอื่นเยอะแยะเลย
สนุกมากแค่ไหน
มากค่ะ
มากขนาดไหน
เท่าบ้านเลยค่ะ
SBAC on Tour สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
และต้องขอบคุณสองสาวสวยสุดเซ็กซี่ในช่วง SBAC on Tour ด้วยนะครับ
เมื่อกี้เราก็ไปชมภาพบรรยากาศในงานและสัมภาษณ์ความรู้สึกของคนในงาน Open House กันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็จะไปพบกับช่วงการสัมภาษณ์พี่ๆทีมงานเบื้องหลังของ SBAC Open House 2016 เลยนะ
ครับ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยในช่วง SBAC Action
สวัสดีค่ะ และกลับมาพบกับฟ้าฟ้าอีกครั้งในช่วง SBAC Action เป็นช่วงที่จะนำพาทุกท่านไปพบกับความสามารถของนักศึกษาในวิทยาลัยของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬา การแสดงหรือวิชาการต่างๆค่ะ และในวันนี้ทุกท่านคงทราบกันดี เกี่ยวกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวิทยาลัยของเรา นั่นก็คือ SBAC Open House 2016 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวิทยาลัยของเราค่ะ และกว่าที่จะมาเป็นงานในทุกวันนี้ เราจะไปทราบกันว่าเบื้องหลังของการทำงานเป็นยังไงคะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับทั้งสองท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวยังไงช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวพรทิชาเมืองใหญ่ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปวส 2 ค่ะ สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ
ค่ะ พี่นางสาวพิริยาเพ็ญสุขนะคะ สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ
ค่ะพี่ยังไงก็ขอเริ่มคำถามเลยแล้วกันนะคะ คือฟ้าฟ้าอยากทราบว่าพี่ๆเนี่ยรู้สึกยังไงที่ได้รับมอบหมายให้ทำงานใหญ่โตอย่างนี้ ซึ่งเป็นงานที่ถือว่าระดับหนึ่งของวิทยาลัยเลย
ค่ะสำหรับตัวพี่ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ทำงานชิ้นนี้ เพราะว่ามันเป็นงานใหญ่ของวิทยาลัยด้วย แล้วก็ ทางอาจารย์เขามองเห็นศักยภาพของพวกเราเขาก็เลยมอบหมายงานนี้ให้เราทำค่ะ
ค่ะแล้วในระหว่างที่ทำงานเนี่ยค่ะ คือเกิดปัญหาหรืออุปสรรคยังไงบ้างอะคะแล้วพี่มีวิธีที่แบบคิดจะแก้ไขปัญหายังไงบ้าง
ก็สำหรับอุปสรรคนะคะ ก็เกี่ยวกับการประสานงานค่ะ เพราะว่า เราทำงานแบบหลายสาขามารวมกันเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับการประสานงานก็จะแบบว่ามีติดขัดบ้างค่ะ แล้วก็คือวิธีการแก้ปัญหานะคะ ก็เราก็เรียกประชุมกันบ่อย บ่อยหน่อยนะคะ แล้วก็มีการ เอาปัญหามา ชี้แจงในที่ประชุมค่ะ แล้วก็แก้ไข
ค่ะ แล้วพี่ๆได้รับอะไรจากการทำงานชิ้นใหญ่ในครั้งนี้คะ
ค่ะก็สำหรับอย่างแรกเลยก็คือประสบการณ์ในการทำงานครั้งนี้ แล้วก็ การทำงานร่วมกันกับหลาย ๆ คนหลาย ๆ ฝ่าย แล้วก็ทุกอย่างมีปัญหาหมด แต่ว่าเราก็คือผ่านไปได้ เพราะว่าทุก ๆ คนช่วยกันค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้พี่ๆฝากอะไรถึง น้องๆที่กำลังทำงานใหญ่ ๆ แล้วมีปัญหาหรืออุปสรรคอยู่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะก็ขอให้เราทำงานค่ะ ด้วยความที่เรามีใจรักกับงานค่ะ ถ้าเราให้อะไรกับงานงานก็จะให้อะไรกับเราค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากเลยนะคะ ที่มาให้คำแนะนำแล้วก็กำลังใจให้กับเด็กๆในวิทยาลัยของเราค่ะ และสำหรับวันนี้ดิฉันฟ้าฟ้าสุธิดาเติมพรเลิศขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในช่วง SBAC Action สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ SBAC EXCELLENT ด้วยนะครับ
และอย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วย
ตรงนี้เลย
แล้ววันนี้เวลาของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ
ครับผม
ฉันคิตตี้พนาลัยเอี่ยมสะอาดค่ะ
ผมมาร์ทอมรเทพโพธิรักษ์ครับ
ตองยาดาชิชนะกิจค่ะ
ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Corner with the scarlet letter. While you're watching, you may think that she doesn't matter, but no one knows you better. Everybody knows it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 .